อ้าวเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ มีข้อมูลจากการทดลองนะ สารตั้งต้น A เปลี่ยนไปเป็น สารผลิตภัณฑ์ B นะคะ โดยมีข้อมูลจากการทดลองดังต่อไปนี้ มีข้อมูลนี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป จากเริ่มต้นทำการทดลอง 0 ชั่วโมง ความเข้มข้นเริ่มต้นคือ 0.1 โมลาร์ เวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง ความเข้มข้นลดลง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง มีความเข้มข้นลดลงไปเรื่อยๆ จากความเข้มข้นเริ่มต้น 0.1 โมลาร์ อันนี้คือข้อมูลจากการทดลอง มีคำถามค่ะ คำถามถามว่าจากข้อมูลจากการทดลองนี้ให้หา อันดับของปฏิกิริยา จากนั้นถ้ารู้อันดับของปฏิกิริยาแล้วก็ให้หาค่าคงที่อัตรา และสุดท้ายก็คือหาค่าครึ่งชีวิตของปฏิกิริยา ดังนั้นเบื้องต้นนะคะ จะต้อง ทำยังไงถึงจะบอกได้ว่าข้อมูลจากการทดลอง ซึ่งในที่นี้มีข้อมูลอยู่ 5 ชุดนะ รวมชุดที่ 6 ก็คือเป็นความเข้มข้นเริ่มต้นที่ยังไม่ได้ทำการทดลองนะคะ ดังนั้นมีข้อมูลมากกว่า 4 ชุดให้ทำการพลอตกราฟเพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นกับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป โดยใช้สมการอัตราแบบอินทิเกรตมาเป็นตัวบอกนะคะ ดังนั้นเบื้องต้น สิ่งที่จะต้องดูก็คือกฎอัตราของปฏิกิริยาอันดับ 0 สูตรคือยังไง กฎอัตราของปฏิกิริยาอันดับ 1 สูตรเป็นยังไง และปฏิกิริยาของ กฎอัตราของปฏิกิริยาอันดับ 2 สูตรเป็นยังไง โอเคนะคะ ดังนั้นเบื้องต้นเลยที่เราได้ เรียนกันมาแล้วสำหรับปฏิกิริยา อันนี้กูอันนี้ก่อน สำหรับปฏิกิริยาอันดับ 0 แกน x เป็นเวลาพลอตกราฟ แกน y คือความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เหลืออยู่ ถ้าปฏิกิริยาอันดับ 1 ล่ะ แกน x ก็ยังเป็นเวลา แต่แกน y คือ เทคลอนคูณอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้น และสุดท้าย ปฏิกิริยาอันดับ 2 ในกรณีที่สารตั้งต้นมีตัวเดียว หรือสารตั้งต้นมี 2 ตัว แต่ความเข้มข้นของสารตั้งต้น เท่ากันก็คือจะมีข้อมูลทางแกน x ก็คือเวลาที่ผ่านไปคูณอยู่กับ 1 ส่วน a ดังนั้นแนวโน้มของกราฟนะคะ ถ้าแนวโน้มของ กราฟไหน มีความเป็นเส้นตรง มากที่สุด เราต้องพลอตกราฟดูทั้งสามกราฟ ซึ่งก็สมมุติเป็นแบบนี้ ตัวที่จะบอกว่าถ้าเราพลอตในคอมพิวเตอร์ตัวที่จะบอกว่า กราฟเนี่ยความสัมพันธ์ของเวลาที่ผ่านไปกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เหลืออยู่ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์ในการพลอตให้ดูจากค่า R square R square คือสัมประสิทธิ์มวลสารสัมพันธ์ R square ก็คือค่า correlation coefficient เนาะก็คือ ค่าสัมประสิทธิ์ความสัมพันธ์ ซึ่งถ้าความสัมพันธ์ระหว่างแกน x กับแกน y ค่ากราฟไหนให้ r square นะคะ ให้ r square เข้าใกล้ 1 มากที่สุด ก็แสดงว่าปฏิกิริยานั้นนะคะ สอดคล้องกันกับอันดับของปฏิกิริยา ดังนั้นเบื้องต้น มีข้อมูลเมื่อเวลาผ่านไปในที่นี้หน่วยเป็นชั่วโมง และความเข้มข้นของสาร A เขียนว่าเป็น C C คือ concentration ถ้าเริ่มต้นจาก 0.1 โมลาร์นะคะ ดังนั้นทำการพลอตกราฟค่ะ ถ้าทำการพลอตกราฟให้แกน x นะคะนี่นะ แกน x เป็นเวลา แกน y เป็น c นี่คือพิสูจน์ว่ามันเป็นปฏิกิริยาอันดับ 0 หรือไม่ ซึ่ง หาค่า r square จาก กราฟที่ได้ก็คือมีค่าเท่ากับ 0.998 ทีนี้ แล้วสำหรับปฏิกิริยาอันดับ 1 ล่ะ สำหรับปฏิกิริยาอันดับ 1 ก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่าง เวลา กับค่า ลอนของ ความเข้มข้น โอเคนะคะ ทำการพลอตกราฟ แกน x คือเวลาแกน y คือแกน x โอเคนะคะ แกน x คือเวลา แกน y ก็คือต้องเป็น ลอนของ c พลอตกราฟหาความสัมพันธ์ในแต่ละจุด พบว่าค่า r square ค่าแสดงความเป็นเส้นตรงของสมการนี้มีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ แสดงว่า การทดลองนี้สอดคล้องกับปฏิกิริยาอันดับหนึ่ง มากกว่าปฏิกิริยาอันดับสอง ปฏิกิริยาอันดับหนึ่งมันสอดคล้องกับปฏิกิริยาอันดับหนึ่งมากกว่าปฏิกิริยาอันดับศูนย์นะคะ อันนี้คืออันดับศูนย์เนาะ อันนี้คืออันดับหนึ่งโอเคนะ จากนั้น เหลือข้อมูลสุดท้าย เพราะเรายังไม่รู้ว่าตกลงเป็นอันดับ2ด้วยหรือไม่ ก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปกับ1ส่วน c ตามสมการอัตราแบบ อินทิเกรตนะคะ1ส่วนความเข้มข้น ของสาร ดังนั้นข้อมูลชุดการทดลองที่ต้องเตรียมก็คือ จากเดิมมี เวลากับความเข้มข้นก็เปลี่ยนเป็นหาความสัมพันธ์ระหว่างเวลากับลอน c และสุดท้ายก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่าง เวลากับ1ส่วน c ดูความเป็นเส้นตรง r square เท่ากับ 0.998 แสดงว่า ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ค่า r square จากการพลอตกราฟเนาะทุกอันเลยแกน x เป็นเวลา แกนถ้าแกน y เป็น c นี่คือเป็นปฏิกิริยาอันดับเท่าไหร่คะ อันดับ0กรณีที่2ถ้าแกน x เป็นเวลา แกน y เป็น ลอน c ดังนั้นปฏิกิริยานี้เป็นสมการของปฏิกิริยาอันดับ1และสุดท้ายค่ะ หาความสัมพันธ์ระหว่างแกน x แกน y คือค่า 1 ส่วน 4 ได้กราฟความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงนะคะ แต่ว่าความเป็นเส้นตรงดูจากค่า r square เท่ากับ 0.998 ดังนั้นข้อสรุปตรงนี้ก็คือ ผลการศึกษานี้สอดคล้องกับปฏิกิริยาอันดับ 1 เพราะค่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลทางการ x คือเวลากับแกน y ก็คือความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีความสัมพันธ์เชิงเส้น ได้ค่า r square สูงที่สุดเท่ากับ 1 ดังนั้น จากการวิเคราะห์ข้อมูล ให้ตอบคำถามดังต่อไปนี้ อันที่ 1 จงหาอันดับของปฏิกิริยา ดังนั้นพบว่าตอบได้ทันทีเลยจากกราฟ ปฏิกิริยาสอดคล้องกับปฏิกิริยาอันดับ 1 เพราะเนี่ยค่ะ ดูจากข้อมูลการหาความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นที่เหลืออยู่กับเวลาในสมการอัตราแบบต่างๆ โอเคนะคะ ดังนั้นค่า r square ของข้อมูลระหว่างแกน x คือเวลาแกน y คือ ln c สอดคล้องในการเขียนกราฟนั้นเป็นปฏิกิริยาอันดับ 1 ต่อมาหาค่าคงที่อัตรา ค่าคงที่อัตราเนี่ย ถ้ามีกราฟ หาความสัมพันธ์ระหว่างเวลากับความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือทำพื้นฐานเลยหาความชัน m คือ slope เท่ากับเอาความแตกต่างของ y หารด้วยความแตกต่างของแกน x อันนี้ก็ได้ ถูกไหมคะ หรือจะแทนค่าข้อมูลจากการทดลองนั้นลงไปในสมการอัตราแบบอินทิเกรตของปฏิกิริยาอันดับหนึ่ง เพราะตอนนี้รู้แล้วว่าปฏิกิริยาสอดคล้องกับปฏิกิริยาอันดับหนึ่งนั้นค่าคงที่อัตราก็ต้องเป็นสมการอัตราแบบอินทิเกรตของปฏิกิริยาอันดับหนึ่งก็คือ ln ของ A เมื่อเทียบกับความเข้มข้นเริ่มต้นของสารเท่ากับลบ kt ดังนั้นแทนค่าค่ะ เลือกข้อมูลมา 2 ชุด เลือกแทนค่าเวลาเท่ากับ 1 ชั่วโมง และเวลาเท่ากับ 2 ชั่วโมง แทนค่าเลยย้ายข้าง เพราะตอนนี้สิ่งที่เราต้องการได้ก็คือได้ค่า ได้ค่า k ลองไปย้ายข้างดูนะคะ ดังนั้นเราต้องการหาค่า k k ก็ย้ายข้าง k ก็จะมีค่าเท่ากับ ln a ส่วน a 0มีอยู่แล้ว หารด้วย 1 ส่วน t แล้วก็อย่าลืมว่ามีเครื่องหมายลบแทนค่าค่ะ ข้อมูลชุดที่ 1 ที่เวลา 1 ชั่วโมง ความเข้มข้นเริ่มต้นของสารตั้งต้นคือ 0.1 ความเข้มข้นของสารที่เหลืออยู่เมื่อเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นสามารถหาค่าคงที่ อัตราจากสมการอัตราได้ 0.0615 หน่วยเป็นต่อชั่วโมง ดังนั้นมาลองแทนค่าดูอีกอันหนึ่ง 2 ชั่วโมง ในสมการเดียวกันก็จะพบว่า ค่า คงที่อัตรา จะมีค่าเท่ากับ 0.615 ซึ่งมันสอดคล้องกัน แสดงว่าเป็นยังไงคะ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาอันดับ 1 จริง คำถามอันที่ 3 หาครึ่งชีวิตของปฏิกิริยา สูตรของปฏิกิริยาอันดับ 1 ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยามีค่าเท่ากับ 0.693 หารด้วย k เอา k หรือค่าคงที่อัตราที่หาได้สักครู่นี้ 0.0615 นะคะ หาค่าออกมา พบว่า ตัดบวกลบคูณหารแล้วก็จะเหลือเป็น 11.27 ชั่วโมง